สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ กับกิจกรรมผลไม้แสนอร่อย โดยคุณครูกรวิกา ก๋าสุข ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพังงา สำหรับกิจกรรมผลไม้แสนอร่อย จะส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา เหมาะสำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา บุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกาย หรือการเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ และบุคคลออทิสติก สื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง เพลงผลไม้ของหนู สอง บัตรคำศัพท์ผลไม้ สาม ผลไม้จริง หรือรูปภาพ หรืออาจจะเป็นโมเดลผลไม้พลาสติกก็ได้ค่ะ มาค่ะ นักเรียนทุกคน เรามาร้องเล่นเต้นเพลง ผลไม้ของหนู ไปพร้อมๆกันค่ะ
พืชผักผลไม้ นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้างไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตโตหวานฉ่ำ หนูชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยนากล้วยน้ำว้าและเชอรี่ มังคุดทุเรียนก็มี อร่อยดีและมีประโยชน์ พืชผักผลไม้ นั้นมีมากมายหลายอย่าง หนูชอบกินอะไรบ้างไหนยกตัวอย่างให้ฟังสักหน่อย ผมชอบกินแตงโม ลูกโตโตหวานฉ่ำ หนูชอบกินมะขามค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยดี ผมชอบกินน้อยนากล้วยน้ำว้าและเชอรี่ มังคุดทุเรียนก็มี อร่อยดีและมีประโยชน์
นักเรียนรู้จักผลไม้อะไรบ้างคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักผลไม้กันค่ะ ไปดูกันว่ามีผลไม้อะไรบ้าง แอปเปิ้ล ภาษาอังกฤษคือ Apple กล้วย Banana ส้ม Orange อะโวคาโด Avocado องุ่น Grape สับปะรด Pineapple แก้วมังกร Dragon fruit มะม่วง Mango กีวี Kiwi และภาพสุดท้ายสำหรับตัวอย่างผลไม้ในวันนี้คือ แตงโม Watermelon หลังจากที่ได้เรียนรู้คำศัพท์และและฝึกพูดคำศัพท์ไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้กับผลไม้จริงกันนะคะ ซึ่งประเทศไทยมีผลไม้มากมายหลายชนิด แต่วันนี้คุณครูหยิบยกตัวอย่างมาแค่บางส่วนค่ะ ไปดูกันค่ะว่าวันนี้นำผลไม้อะไรมาให้นักเรียนได้เรียนบ้างนะคะ นี่คือส้มค่ะ ส้ม จะมีรสชาติหวานนะคะ ผิวบางครั้งก็จะเป็นสีเขียว ถ้าสุกมากๆก็จะเป็นเหลืองทองค่ะ ลูกนี้นักเรียนรู้จักไหมคะ คือลูกสาลี่ค่ะ สาลี่ผลจะมีสีเหลือง มีรสชาติหวานฉ่ำน้ำนะคะ ต่อไป แอปเปิ้ล เป็นผลไม้ของโปรดของนักเรียนคนไหนบ้างคะ แอปเปิ้ลจะมีผลสีแดง แต่ก็มีสีเขียวด้วยนะคะ ผลไม้ชนิดต่อไปก็คือ แก้วมังกรจะมีผลสีแดง ข้างในจะเป็นสีขาวมีเม็ดเล็กๆ จะมีบางชนิดก็จะเป็นสีแดงก็มีนะคะ จะมีรสชาติหวาน ต่อไปก็จะเป็นมะม่วง มะม่วง อันนี้คือมะม่วงผลสุกแล้ว ถ้ายังไม่สุกก็จะมีผลสีเขียว ซึ่งมีรสชาติเปรี้ยว มะม่วงก็จะมีทั้งเปรี้ยวแล้วก็หวาน ถ้าพูดถึงนะคะ แต่นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้ มีรสชาติหวานค่ะ นี่คือ อะไรคะ รู้จักไหมคะ นี่คือมะพร้าว สามารถกินได้ทั้งน้ำและก็เนื้อนะคะ มีรสชาติหวานหอมค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเรียนรู้ของกิจกรรม ผลไม้แสนอร่อย นักเรียนได้อะไรบ้างนะ หนึ่ง ได้รู้จักผลไม้พร้อมทั้งประโยชน์ของผลไม้แต่ละชนิดใช่ไหมคะ สอง พัฒนาการด้านสติปัญญา สาม พัฒนาการด้านทักษะภาษาและการสื่อสาร สี่ เสริมสร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ สำหรับงานในสัปดาห์นี้ คุณครูจะให้นักเรียนวาดรูประบายสีผลไม้ที่ฉันชอบตามจินตนาการนะคะ ถ้าทำเสร็จถ่ายรูปแล้วส่งมาทางไลน์คุณครูได้เลยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ผลไม้มีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นใยอาหาร สารอาหาร วิตามิน และเกลือแร่ แต่ก็มีผลไม้บางชนิดนะคะ ที่มีรสหวาน ถ้ากินในปริมาณที่มากเกินไปก็จะทำให้อ้วน แต่ก็มีผลไม้หลายชนิดที่ช่วยในการขับถ่าย เพราะฉะนั้นนักเรียนควรเลือกรับประทานผลไม้กันในปริมาณที่พอดี ร่างกายจะได้แข็งแรง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ